เห็ดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่ากินมาจ้าพี่น้องจ๋ามามามาจ้ามากินน้ำแพรวาได้พี่น้องเด้อ แต่แซ่บบ่จ้าแต่แซ่บบ่จ้ามามาค่ะ พุ่น พุ่นเบิ่งแน่เนี่ย เบิ่งแน่จ้ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่มีแต่ดอกตุ่มๆคนว่ามีแต่ดอกจุ่มๆเลยวันนี้คงจะอร่อยน่าดูว่าซั่นว่า จ้าพี่น้องจ๋าบ่อะไรอย่าห่างไปเบิ่งวิธีแกงกันเลยนะคะเนาะไปเลยจ้า let's go ไปดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนน้องสุบอนจ้ามื้อนี้แพรวาจะมาแกง เห็ดขมดอกตูมๆนะคะหรือว่าเห็ดผึ้งขมเห็ดยูคานะคะเนาะ มาค่ะบ่ไรยห่างค่ะตั้งหม้อเดียว ใส่พริกลงไปเลยนะคะน้ำก็เดือดจ๊อดๆนะคะ พริกหอมตะไคร้นะคะเราตำไปในนี้ค่ะ อือหือเรียบร้อยค่ะ ตามด้วยใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไปนะคะเห็ดยูคาของเราค่ะ เห็ดยูคาโลครึ่งค่ะ เติมน้ำยานางก่อนนะคะ เติมน้ำยานางลงไปค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วอ่ะ แพรวาจะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เราจะใส่แค่ทัพพีหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ากลัวมันเค็มแพรวาได้ใส่เกลือไปแล้วนะคะเนาะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันเดือดเราค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งนะคะเด้อ มาเปิดพออบพร้อมกันเลยค่ะ เดือดได้ยังกำลังเดือดค่ะ มันเดือดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ในแก๊สมัน ไม่ค่อยดีอะ แก๊สไม่แดง ใส่ผงนัวนะคะใส่น้อยใส่น้อยใส่มากแซ่บมากไม่ใส่เลยไม่อร่อยค่ะส่วนแพรวาต้องใส่เพราะว่ามันอร่อยค่ะ เดือดแล้วใช่ไหมแพรวาก็จะใส่นี้ลงไปเลยค่ะ ใส่บวบลงไปค่ะ วันนี้เราใส่บวบเหลี่ยมนะคะ สิบบาทค่ะ ป๊อกเป๊ะป๊อกเป๊ะแล้วค่ะเดือดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วค่ะ
หลาเตรียมล้างถาดไว้ให้
ถาดอะไรถาดชามพอเออถาดอาจารย์จาน
ใส่สอง
สีฟ้าฟ้า
มีแก้ว
หัวฟ้าเลยเงี้ยๆเลยเบี้ยมเออนั่น ขอคนก่อนนะคะ คูเดคูเดก่อนค่ะ ว่าใส่รสดีเมื่อกี้น้อยหนึ่งนะคะผงปรุงรสนั่นแหละค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้อีกนะคะแป๊บหนึ่งค่ะให้เดือดบุ๊กเลยค่ะแล้วค่อยเปิดออกมานะคะค่อยใส่ ค่อยใส่ อะไรเนี่ย ใส่ผักใบนางรักค่ะใส่พริกลงไปเลยค่ะ มาเปิดโผพร้อมกันพี่น้องจ้าอีกรอบหนึ่งมาเดือดเนี่ย เดือดแต่พี่น้องจ้าแต่ไฟ เพราะว่าแกงแบบเล่าๆเด้อค่ะเด้อแกงบ่ได้ใส่ข้าวบงข้าวเบื่ออีหยังนะคะ แกงสนามยานางซื่อๆนี่ค่ะ แม่น้องฝนซีมจะน้อยก่อนค่ะ อีกจะน้อยก่อนค่ะให้เดือดอีกรอบก่อนค่ะ ก็ได้ใหญ่แก๊สมาฟังนี่แหละพี่น้อง นี่ ใหญ่มาฟังพี่เดือดฟุๆๆเลย เอามันใส่แก๊สฟังนั่นพี่น้องจ๋าผลฟังนั่นผลผลฟังผล พอแก๊สสองหัวพี่น้องจ๋าใหญ่มาฟังนี่เดือดฟุๆเลยผลเอานั่นมา เอาใบนางดักมา ใบผักคุณตูนั่นแหละมาเลย คุณตูมาเดือดใหญ่แล้วบัดนี้ เป็นจังไดล่ะบัดนี้ อ่าน้องฝนซีมก่อนค่ะใส่ให้น้องฝนซีมนิดนึง เอาเลย ใส่น้องฝนซีมมาน้องฝนซีมใส่ในน้องฝนซีมจ้ะ เอาจืดจางเหินห่างก็ว่าไป ซีมเหมือนกันล่ะ แซ่บมันกัดสองคนเลย จืดไหม บอกไงว่าได้กินอยู่เนาะเอา เอาปลาแดกมาให้แม่ ปลาแดกพี่น้องจ๋ามันจืดพี่น้องไปว่าจะใส่นี่ก่อนค่ะ น้ำปลาร้าอีกนิดหน่อยค่ะ เอาไปใส่จองหนึ่งค่ะ เป็นสองจอง เอาน้องฝนซีมอีกรอบสองค่ะ ตักซีมมึง คือจบแล้ววันนี้ คือสุกเรียบร้อย กินไรไปสินี่ เป็นยังไง บัวขมไหมวะ อืม อร่อยพี่น้องจ๋าแซ่บแล้ว สุดยอดนะคะ แต่พี่น้องจ๋า ไปสะอมใส่โอ้ไปสะอมป่ะ โอ้บ่ผิดบ่ถึกพี่น้องเอ้ย ไปนั่งดักใส่ค่ะ ก็เป็นการมาเซตสิ้นนะคะพี่น้องจ๋า จะไปตักใส่ถ้วยกันได้แล้วค่ะเนาะแป๊บนึงค่ะ ตักใส่นี่กันเลยค่ะตักใส่ชามกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะกินกับน้องฝนค่ะสองคนพ่อใหญ่แกกินไม่ได้แกว่ามันขม ส่วนน้องฝนกับแพรวาว่ามันอร่อยค่ะ
ดูเห็ดนี่เป็นเห็ดจุ่มกันสองแบบเลย
เห็ดตูมค่ะเห็ดตูมไม่ใช่เห็ดจูม ภาษาลาวจูมนะคะน้องฝนบอก แต่พี่น้องจ๋าแกงหน่อไม้ของเออขอโทษขออภัยพี่น้องจ๋าบอกผิดเบิดมือเลยมื้อนี้นะ แกงเห็ดขมหรือว่าเห็ดผึ้งขมเห็ดยูคานะคะเนาะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า น่ากินไหมคะพี่ เป็นหม้อเลยค่ะ มาเริ่มมาเอาคนละถ้วยจ้ะพี่น้องจ๋า มาเอาคนละถ้วยคนละถ้วยคนละชามนะคะ จากคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาผู้คมจะเดินเรื่องเก่านาค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ